สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะสำหรับภรรยาที่มีสามีเป็น narcissist หรือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกภาพผิดปกติชนิดหลงตัวเองเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเอาจริงๆในสังคมไทยนะ เราจะเป็นสังคมของการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะทำให้เรามักจะมีปัญหาเรื่องของการที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ จริงๆการหลงตัวเองกับการมั่นใจในตัวเองต่างกันนะคะ ถ้ามั่นใจในตัวเองเนี่ยคือมันยังอยู่ในความเป็นจริงว่าเออฉันมีความสามารถทางด้านนี้ ฉันสามารถเขียนโปรแกรมได้ ฉันสามารถซ่อมรถซ่อมอะไร คือมันเป็นความสามารถมันเป็นทักษะที่เรามีการที่เรามั่นใจหรือว่าภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ตรงนั้นเป็นเรียกว่า self esteem นะคะ แต่ว่า หลงตัวเองเนี่ยมันคือเป็นการที่เรารู้สึกถึงความสามารถของตัวเองเนี่ยมากเกินความเป็นจริงและที่สำคัญคือมันไปส่งผลเสียต่อบุคคลอื่น ที่เรานับว่าเป็นโรคที่เรานับว่าเอ่อเป็นเป็นเป็น narcissist เนี่ยคือเป็นเหมือนกับว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเก่งเกินชาวบ้านชาวช่องเราเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องนะคะ ทั้งจริงๆแล้วอ่ะคนเก่งทุกคนน่ะมีความเก่งมีความถนัดมีความหลากหลายไม่เท่ากันแต่คนที่เป็น narcissist จะรู้สึกว่าตัวเองนี่เหนือคนอื่นในทุกมิติแล้วมันไม่ดียังไงมันไม่ดีตรงที่ว่านะคะคนที่อยู่ใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นภรรยาลูกเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องเนี่ยจะ ได้รับผลกระทบนะคะจะรู้สึกว่าตัวเองนั้น โง่ต้อยต่ำแย่รู้สึกเอ่อเหมือนกับว่าเราคนที่เป็น narcissist เนี่ยนะคะ ไปแตะไปเหยียบอ่ะเอ่อไปเหยียบ self esteem ของคนอื่นไปทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกไม่ดีต่อตัวเอง นึกภาพออกไหมคะ คือ คล้ายๆว่าคนที่เป็นโรคนี้จะขาดความมีเมตตานะคะจะเขาเรียกว่า lack of empathy หรือว่า ขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะที่มีเจ้านายนะคะเป็น narcissist เนี่ยโอ้โห เครียดเลยนะ นะคะเพราะว่าเวลาเขาตำหนิเนี่ยนะคะ เรื่องงานน่ะเขาจะไม่ได้ตำหนิว่าตัวงานนี้บกพร่องตรงไหนแต่เขาจะพยายามทำให้คือการใช้คำติคำอะไรมันจะแรงมากมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเอ่อ กระจอกเออแย่ โง่ แค่คือมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขในการทำงานร่วมกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าเวลาคุณอยู่ใกล้คนแบบเนี้ยคุณจะรู้สึกตัวคุณเล็กลงเล็กลงเล็กลงแบบเหลือเหลือเหลือเท่าเม็ดถั่วแล้วเขายังลบรู้สึกว่าตัวคุณไร้ตัวตนเอ่อ ในที่ทำงานเนี่ยนะมันยังไม่เท่าไหร่ นะเพราะบางคนเนี่ยนะสมมติเฮ้ยหัวหน้าคนเนี้ยเป็น narcissist อยู่ด้วยแล้วรู้สึกเครียดมากเลยไอ้นี่มันหลงตัวเองมันแบบอ๋ออะไรก็ตัวเองถูกคนเดียวลูกน้องผิดไปหมดแล้วลูกน้องก็โง่แบบไม่ฟังความเห็นคนอื่นแล้วบ้าอำนาจแล้วแบบดูเอ่อคนกลุ่มนี้จะเป็นลักษณะเอ่อดูแคลนคนอื่นทั้งในเรื่องความสามารถทั้งในเรื่องของหลายๆอย่างเลยนะคะบางคนสังเกตคนที่เป็นโรคนี้มักจะมอง เวลาพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านเหมือนเราพูดถึงคนเนี้ยแบบโอ้เนี่ยกระจอกนู่นนี่คือจะเป็นการมองโลกแบบเหมารวมแล้วรู้สึกว่าฉันน่ะเก่งนะเหนือเหนือเพราะเหนือเนี่ย ถ้าเราไม่ชอบหัวหน้าคนเนี้ยเราไม่ชอบเจ้านายคนเนี้ยเราสามารถลาออกแล้วย้ายที่ทำงาน ไปอยู่ในที่ที่มีสุขภาพจิตดีกว่าถูกไหมคะแต่ภรรยา อันเนี้ยสิ อยู่กันมานะคะโอ้บางคนเนี่ยก่อนแต่งงานเนี่ยโอ้จีบกันมาตอนนั้นยังไม่รู้จักธาตุแท้ของเขามากนะเพราะ narcissist เนี่ยเวลาคนนอกเนี่ยจะรู้สึกเขาดีค่ะตอนที่เขาจีบเราใหม่ๆนะผู้หญิงนะคะคุณผู้หญิงเวลาเขาจีบใหม่ๆผู้ชายที่เป็น narcissist เนี่ย narcissist หรือ narcissist เอ่อเวลาเขาจีบใครเนี่ย เขาจะแบบคล้ายๆเป็นคนที่จะเอาแล้วให้ได้อ่ะเออนึกออกไหมเขาจะเที่ยวไล่เที่ยวคือซื้อดอกไม้ให้แบบเอ่อทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ผู้หญิงคนนั้นมา ครอบครองนะคะแต่ผู้หญิงก็จะไม่เข้าใจก็จะรู้สึกว่าเขารักฉันเขาแบบเอาชนะใจฉันนะฉันเป็นผู้โชคดีที่เอ่อผู้ชายคนนี้เอ่อทุ่มเทให้ฉันมากแต่จริงๆแล้วอ่ะคนกลุ่มนี้คือคนหลงตัวเองเขารู้สึกว่าเขาต้องได้คุณ อยากได้ต้องได้แต่พอเขาได้คุณมาแล้ว เป็นภรรยาแล้วแต่งงานแล้วทีนี้ล่ะคุณถึงจะเห็นธาตุแท้ของเขาค่ะ ถึงจะเห็นธาตุแท้ของเขาทางเลือกมีหลายทางเลือกนะคะ ไม่จำเป็นต้องหย่าคือคือจะดูว่าอย่างที่ครูบอกว่าใครมาปรึกษาเนี่ยต้องดูว่ามีลูกหรือไม่มีลูกนะคะถ้ามีลูกเราก็จะต้องนึกถึงความรู้สึกของลูกแต่ถ้าไม่มีลูกในการตัดสินใจจะง่ายเออส่วนจะหย่าไม่หย่ามันขึ้นอยู่กับระดับนะคะความเอ่อรับได้ของคุณไหมบางทีอ่ะ คนที่เป็นโรคหลงตัวเองอ่ะไม่ได้แปลว่าคือเขาอาจจะไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของคนอื่นแต่ไม่ได้แปลว่าเขารักใครไม่เป็นเลยเขาอาจจะรักคุณนั่นแหละนะคะเขาจะรักคุณแต่เขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าคุณไม่เคยเจรจาไม่เคยบอกเขาเลยนะคะ คือผู้หญิงบางคนจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกเราอดทนได้เราเอ่อผู้หญิงบางคนก็เป็นเป็นลักษณะที่แบบว่าเข้ากับเขาได้ดีด้วยนะคือบางคนจะเป็นลักษณะยอมคน narcissist เนี่ยเวลาอยู่กับใครแล้วคนนั้นยอมอ่ะเออเขาจะ ใครยิ่งยอมเขาก็ยิ่งเหยียบว่างั้นเถอะพอเหยียบเหยียบเหยียบไปแล้วก็ตัวเล็กลงเล็กลงแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยบางคนถึงขั้นเอ่อหมดรักเลยคือฉันไม่รักละฉันรู้สึกผู้หญิงบางคนเนี่ยเวลาอยู่ไปกับเขาเนี่ยนะคะหลายคนที่มาปรึกษาเนี่ย คือบางคนถึงขั้นเกลียดเลยไม่ไม่ ไม่ไม่รักแล้วก็เกลียดแล้วบางคนก็จะใช้วิธีล้างแค้นมีบางคนล้างแค้น ด้วยการใช้เงินเขาเยอะๆซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องสามีภรรยาคุณไปใช้เงินเขาเยอะๆคุณไปผลาญเงินเขาเยอะๆเงินคุณก็กระเป๋าเดียวกันผลาญไปผลาญมามันเดือดร้อนทั้งคู่นะคะจริงๆแล้วมันน่าน่าจะมาน่าคุยกันคุยกันว่าเออเนี่ยเอ่อเรารู้สึกอย่างไรนะคะ สะท้อนให้เขาเห็นนิดนึงนะคะทีนี้การอยู่กับ narcissist เนี่ย เขา เอ่อด้วยความที่ตัวเขาเป็นคนหลงตัวเองใช่ไหม เขาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นมนุษย์ อีกระดับหนึ่ง เป็นคนระดับบน เป็นคนชั้นแนวหน้าอ่ะว่าเป็นคนชั้นแนวหน้า แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนเหล่านี้ก็มักจะประสบความสำเร็จซะด้วยนะ เพราะว่าอะไรวะเพราะด้วยความที่เขาแสดงความมั่นใจในตัวเอง เวลาเขาไปทำงานไปอะไรเงี้ยเขาจะกล้าพูดในที่ประชุมเขาจะกล้ายกไม้ยกมือ เขาจะกล้าเอ่อ present ต่างๆ บอกให้เจ้านายรู้ว่าผมเก่งต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วบางทีเจ้านายเขาก็มองว่าเอ่อคนอื่นก็อาจจะเก่งกว่าเขา อาจจะเก่งเท่าเขาหรือเก่งกว่าเขา แต่คนคนนั้น present ไม่ได้ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ไม่มั่นใจ พอ narcissist ออกมาแบบผมผมอย่างนั้นอย่างนี้ผมแบบ เขาก็เลยโอกาสที่เขาได้ดิบได้ดีมันจะสูงกว่า เหมือนคล้ายๆคนกล้า เออ กล้ากล้าพูดกล้า ตัดสินใจกล้าแสดงออกกล้ายกมือกล้ายกมือแบบ อ่า สมมติเขาสมัครประธานนักเรียนอ่ะ สมมติตั้งแต่เรียนจะยกมือแล้วก็แบบ จะสมัครเป็นประธานนักเรียนฉันมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะเขาจะมีความมั่นใจหรือมั่นหน้าเนี่ยมากเพราะพอเขาประสบความสำเร็จปั๊บเขาจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยเป็นคนเกรด A นะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกแบบ B ฉันน่ะ A บวกเขาไม่ใช่ A ธรรมดามันมีเกรด A เกรด A บวกเกรดฉันเนี่ยเป็นคนเกรด A บวก เพราะฉะนั้นภรรยาที่อยู่กับฉันเอ่อลูกของฉันจะต้องมีเอ่อคุณสมบัติ อย่าให้ฉันอับอายขายขี้หน้า คนที่เป็นโรคนี้นะคะโรคหลงตัวเองเนี่ยจะกลัวการเสียหน้า จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นอยู่เลเวลบน High Standard เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเฆี่ยนตีนะคะ คนที่อยู่รอบตัว เฆี่ยนตีภรรยาและลูกค่ะ ลูกเนี่ยจะต้องเรียนโรงเรียนดังๆ จะต้องเรียนคณะนี้ต้องเป็นชีวิตอย่างนี้อย่างนี้ จะไปเลือกอะไรที่แบบทำอะไรนี่อย่าให้อายใคร ภรรยาเนี่ยคือจะต้องแบบบ้านต้องเรียบร้อยโน่นนี้นะแล้วเพราะฉะนั้น narcissist จะคอยติคอยว่าคอยบอกว่าคุณทำคุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้ blah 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 เนี่ยเขาจะ รู้สึกเหมือนคล้ายๆตำหนิอ่ะเป็นนักตำหนินะตำหนิลูกน้องจนลูกน้องไม่มีกำลังใจในการทำงานอะไรต่อให้เขาทำดีแค่ไหนก็จะได้แค่แบบ อืม คือสูงสุดคือ อืมใช้ได้ โอเค เออคือจะไม่ให้กำลังใจคนอื่น เพราะ narcissist จะมีลักษณะที่ว่าไม่ เอ่อ ไม่สนใจ ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของคนอื่น ใช่ไหมเหมือนภรรยาเนี่ย เหนื่อยแทบตายยังไง ทุ่มเทเสียสละยังไง ลาออกจากงานมาไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเพื่อที่จะมาเป็นแม่บ้านแม่บ้านที่ดีเขาก็จะบอกว่าคุณน่าจะเลี้ยงลูกให้ดีกว่านี้ดูผลการเลี้ยงลูกด้วยนะเออแล้วบ้านเนี่ยตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยตรงนี้ทั้งที่จริงๆแล้วเอ่อ คนที่เป็นโรคหลงตัวเองเนี่ยไม่เคยเห็นใจว่าภรรยาเนี่ยเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานขนาดไหน ไม่ว่าภรรยาจะทำอะไรนะคะ ดีแค่ไหนก็ยังไม่ดีพอ ไม่ว่าเสียสละนะมาเป็นแม่บ้านเขาก็จะมองว่าเป็นภาระเขาทุกคนอยู่ under เขา นะคะมักคนเหล่านี้มักจะตัดขาตัดแขนตัดขาภรรยาไม่ให้ทำงานนะคะ ให้เอ่อรอรับเรียกว่ารายได้จากเขา เขาจะเป็นเอ่อเรียกว่า คนสั่ง นะ เวลาพูดเวลาออกความเห็นเวลาก็แล้วแต่เขาจะเกลียดมากๆการเถียงนะคะ เขาจะรู้สึกว่าภรรยาจะต้องฟังเขาจะต้องเป็นช้างเท้าหลังจะต้องเชื่อเขาและความคิดเขาจะถูกที่สุดทั้งลูกทั้งภรรยานั้นจะเถียงไม่ได้คนที่อยู่กับ narcissist ได้จะต้องเงียบ จะต้องเงียบจะต้องเอ่อเชื่อทีนี้ปัญหาคือ มันไปดูดพลังของอีกคนหนึ่งไปดูดเอ่อ self esteem ของอีกคนหนึ่งสมมติว่าคุณคุณภรรยาเนี่ยแต่งงานกับคนที่เป็นเอ่อ narcissist เนี่ย เขาจะค่อยๆดูดพลังของคุณความคิดของคุณจะห่วยแตกเอ่อไม่ถูกต้องคือแค่แค่ว่าไม่ไปตรงตามแนวอ่ะเขาเขาไม่ค่อยเปิดใจฟังความคิดของคนอื่นความคิดเขาจะเป็นใหญ่ถ้าคุณเสนออะไรปั๊บอืมไม่ได้คุณไม่รู้อะไรไอ้ที่คุณพูดอ่ะ ผมอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยคือรู้มาหมดแล้วนะที่คุณพูดอ่ะคุณอ่ะแบบอย่าพูดเลยไม่รู้อย่าพูดเลยอ่ะ คุณก็จะตัวเล็กลง เล็กลงแล้วบางทีคุณยิ่งพยายามนะคะคุณภรรยายิ่งพยายามพิสูจน์ตัวเองเฮ้ยฉันก็รู้เหมือนกันฉันก็ไปศึกษาฉันก็ไปอ่านมา เขาจะยิ่งของขึ้นเขาจะไม่ชอบให้คนเถียงทั้งลูกทั้งภรรยาไม่ชอบให้คนเถียงแล้วก็จะ บอกให้คุณ พัฒนาตัวเองให้ให้ได้เท่าเขาเออห้ามเหนือกว่าเขาด้วยนะ ต้องได้เท่าเขาต้องแบบเออ เรียกว่า คุณอยู่กับเขาอะ ตัวคุณเล็ก เล็กลงเล็กลงแค่นี้แค่นี้แล้ววันหนึ่งคุณจะปัญหาคือคุณจะเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเองค่ะว่า หรือว่าเราโง่อะ หรือเราไม่ดีพอจริงๆหรือว่าเงี้ยแล้วคนเหล่านี้ก็จะรู้สึกเออแสวงหาอำนาจเขาจะรู้สึกว่าอยู่กับภรรยาแล้วภรรยาหน้าเบื่อวันๆทำหน้าหนิหน้างอหน้าหน้าหน้าแบบอะไรอะ หน้าไม่มีพลังซึ่งจริงๆไม่ใช่หน้าไม่มีพลังเขาว่าดูดพลังของภรรยาจนภรรยาแบบเขาเข้ามาเฮ้ยบ้านก็หมองหมองแล้วพอเราพอเรารู้สึกหมองเราก็ไม่มีกระจิตกระใจจะไปเอ่อทำให้เขามีความสุขไม่มีกระจิตกระใจจะไปแบบเออหยอกล้อเพราะเราไม่กล้าหยอกล้อนี่เพราะเรารู้สึกคนแบบนี้อีโก้สูงมากแตะไม่ได้ชัดไม่ได้เออแซวไม่ได้อะไรไม่ได้เลยเขาถือเนื้อถือตัวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยให้บรรยากาศในบ้านไม่มีความสุขพอเขาไปเจอคนข้างนอกเจอผู้หญิงเจออะไรปั๊บอ๋อพอคุณไม่มีความสุขคุณก็จะไปรู้จักชมเขาคุณไม่รู้จะชมยังไงอะเพราะเพราะคนคนนี้แบบโอ้โหพูดอะไรก็จะแบบนะเราก็ไม่กล้าชมไม่กล้าอะไรพอเราไม่กล้าชมเขาเขาก็ไปเจอคนข้างนอกชมเขาอ่าซึ่งอาหารหลักนะคะอาหารหมู่หลักของคนที่เป็นโรคนี้คือคำชมนะแล้วพอเขาไปเจอผู้หญิงมาชมเขาเขาก็รู้สึกว่านั่นน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะรดน้ำเป็น คนที่เป็น narcissist จะไม่เห็นอกเห็นใจเขาจะเปรียบเทียบเลยนะเออผู้หญิงคนนี้ดีกว่าเมียอีกเมีย ทั้งไม่ได้ความไม่เก่งไม่ฉลาดไม่ชมไม่เคยให้กำลังใจไม่เคย support เลยเมียที่บ้านนี่แบบไม่ดีเลยผู้หญิงคนนี้ดีกว่าอ่าพอเขาเจออย่างนั้นเสร็จปุ๊บพอเขาเจอผู้หญิงใหม่เขาจะมองว่าผู้หญิงเขาไม่รู้สึกผิดด้วยนะเขาไม่รู้สึกว่าเขาเล่นชู้เขาไม่รู้สึกเขามีชู้เขารู้สึกว่าเมียเขาไม่ดีพอนี่คือนิสัยของคนที่หลงตัวเองนะแต่ถ้าลองเมียเขาเล่นชู้โอ้เอาตายเลยนะคือถ้าเมียแบบมีใครมาคุยด้วยเมียมีคนมาจีบเมียนี่เอาตายเลยนะเขาจะรู้สึกว่าเมียมีชู้นะแต่ถ้าเป็นตัวเองไม่ไม่เรียกชู้ เรียกว่าเอ่อ บ้านที่สองอืมเรียกที่ว่าเป็นเป็น optional เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นทางเลือกว่าก็เมียถ้าเมียฉันดีฉันก็คงไม่ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นนะพอเขามีเมียน้อยปั๊บ นะด้วยความที่เขาเป็นคนที่เป็นใหญ่ ที่ว่าตัวเองเป็นใหญ่ เขาไม่ได้รู้สึกผิดเลยนะคะคนเหล่านี้พอมีเมียน้อยปั๊บโทษเมียหลวงเพราะเมียหลวงไม่ดีพอและเขาก็จะไม่ให้เกียรติไม่มีคำว่าขอโทษไม่มีคำว่าขอโทษแล้วเขาไม่ให้เกียรติผู้หญิงแม้แต่คนเดียวไม่ว่าเมียหลวงไม่ว่าเมียน้อยไม่เอ่อเขาจะบอกกับเมียน้อยว่าคุณก็อยู่ในที่ของคุณไปคุณอย่าไปคุกคามนั่นเป็นที่ของเมียหลวงเขาคุณอยู่ในจุดของคุณนะคุณรู้ใช่ไหมอยู่ให้เป็นนะอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้มีค่ะผู้ชายบางคนนะสอนภรรยาน้อย แบบนี้ค่ะอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้นี่นี่นี่เอาจริงๆมันเท่ากับคุณเหยียบผู้หญิงที่เป็นภรรยาน้อยไว้ด้วยภรรยาน้อยคนนั้นก็น่าสงสารเหมือนกันแต่ภรรยาน้อยเนี่ยคุณเลือกเองที่จะไปอยู่ใต้เท้าเขาเพราะด้วยความเชื่อด้วยความอะไรก็ตามที่เขาหลอกคุณนาร์ซิสซิสต์โกหกเก่งมากจริงๆเขาจะเอ่อไม่ไม่ครูไม่อยากจะใช้คำว่าโกหกแต่ก็นั่นแหละเขาสร้างภาพว่าเขาประสบความสำเร็จมาก เมียน้อยจะรู้สึกว่าตอนนี้รวยหนูถ้าฉันได้เป็นเมียน้อยเขาเนี่ยสบายเลี้ยงฉันได้สบายแต่จริงๆแล้วนาร์ซิสซิสต์ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการเงินค่ะ จะมีปัญหาเรื่องการเงินจะมีหนี้มีสินมีอะไรเยอะแยะเพราะอะไรเพราะว่าคนเป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะหลงตัวเองเขาจะใช้เงินในการสร้างภาพให้รู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จเขาจะขับรถแพงมากๆบ้านที่เขาอยู่ก็จะแพงมากๆทุกอย่างในชีวิตเขาแพงหมดโชว์เหนือโชว์พาวเลี้ยงลูกน้องลูกน้องเนี่ยเท่าไหร่เท่ากันหมดแบบ เพราะฉะนั้นจริงๆเขามีปัญหาเรื่องการเงินแต่ว่าเขาจะไม่บอกแบบนั้นให้เมียน้อยรู้เด็ดขาดเขาจะ present ว่าเขาประสบความสำเร็จนั่นคือเหตุผลที่พอเขามีเมียน้อยเสร็จเขาก็จะมีตัวเปรียบเทียบเขาจะเอาเมียน้อยไปบอกบอกกับเมียหลวงว่า เธอดูตัวอย่างเขาเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะมันจะทำให้ผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขาเจ็บหมดเมียน้อยก็เจ็บเมียหลวงก็เจ็บเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เมียหลวงจะทำได้ภรรยาจะทำได้ก็คืออะไรรู้ไหมรู้ก่อนว่าเขามีปัญหาแต่อย่าไปแก้ที่เขาแก้ไม่ได้ค่ะให้จัดการกับ ตัวเองค่ะปกป้อง self-esteem ตัวเองปกป้องความรู้สึกตัวเองรู้คุณค่าของตัวเองซึ่งตรงนี้โอ้โหคลิปเวลาในคลิปจะหมดละเอาเป็นว่าถ้าเจอสิ่งนี้อยู่เป็นทุกข์อย่าเพิ่งไปกินยาอย่าเพิ่งไปกินยานอนหลับอย่าเพิ่งเข้ามาบำบัดเข้ามาคุยกันพูดจากันแอดไลน์จองเวลากับครูมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ